ยชาคนนั้น เขายังมีความรู้สึกต่อคุณบ้างหรือเปล่า จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากไพ่เล่าเรื่องไปพร้อม ๆ กันนะคะว่า คนที่เฉยชาคนนั้นเนี่ย เขายังเหลือความรู้สึกหรือยังมีความรู้สึกต่อคุณอยู่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพื่อเช็คพลังงานกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใบแรกเลยนะคะ ดูเหมือนว่า ตัวคุณเนี่ย กับเขาน่าจะถอยห่างจากกันแล้ว ดูเหมือนตัวเขาไม่ได้สนใจไม่ได้อะไร หรือดีไม่ดีเขาอาจจะไปเลือกคนอื่น หรือไปสนใจกับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันคุณยังไม่ลืมเขายังทรมาน ยังนึกถึงเขา คุณยังมีความผูกพันกับเขาอยู่สูงมากๆเลยอะและอาจจะยังมีกันในโซเชียลมีเดียหรือยังมีการติดต่อกันด้วยเรื่องของธุระบางอย่างนะคะ ทีนี้เรามาเข้าคำถามกันค่ะว่า คนที่เฉยชาคนนี้ เขายังคิดถึงเขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้น The Fool The Fool คือความรู้สึกที่เหมือนกับ เขาปล่อยเรื่องของคุณไปแล้วอะ เพื่อที่เขาจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ ความรู้สึกของคุณคุณสัมผัสได้เลยว่าคนคนนี้เขาเปลี่ยนไปมันเหมือนคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาดูเปลี่ยนไป เขาดูเฉยชา และณเวลาเนี้ยเขา ไม่มองหรือมองไม่เห็นคุณอยู่ในสายตาด้วยซ้ำไป ทำอะไรก็ผิด คุณรู้สึกแย่เวลาอยู่กับเขา ทั้งๆที่คุณเองก็พยายามมากๆในการที่จะทำให้เขาพอใจ ในขณะเดียวกัน ตัวเขาก็เปลี่ยนไป ไม่ได้สนใจ ไม่ได้มองความรู้สึกของคุณเลย คุณเหนื่อยใจ คุณอึดอัดนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้เวลานี้เขาแทบจะไม่ได้คิด ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมากมายเลยค่ะ เขาเลือกในการที่จะมองความสัมพันธ์ใหม่นะคะ เขามองว่าคุณกับเขามันน่าจะไปกันไม่ได้แล้ว และเขาเองก็กำลังมี passion กับคนใหม่ หรือว่ารู้สึกดีกับคนใหม่นะคะ ตอนนี้เหมือนกำลังหลงคนใหม่ ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาเลือกในการที่จะวางคุณในจุดของคนเดิมคนเก่านะคะ เขาเลือกในการเดินไปแล้วอะ เขาเลือกในการเดินไปแล้วเขาก็ต่อให้คุณจะรั้ง ต่อให้คุณจะพยายามยังไง ดูเหมือนมันไม่สามารถที่จะ เอาใจเขากลับมาได้เลยอะเขาดูเฉยชามากๆเลย แล้วถามว่า คนคนนี้คนที่เฉยชากับคุณขนาดนี้เขาไม่เหลือความรู้สึกกับคุณแล้วจริงๆหรอ ไพ่มันขึ้น8เหรียญ8เหรียญมันเป็นพลังงานของคำว่าผูกพันแต่ณเวลานี้ เข้าใจคำว่าหลงไหมคะหลงรู้สึกและมองว่าคนใหม่สิ่งใหม่ที่เขากำลังต้องการเป็นสิ่งที่ดีและเขาอยากจะเลือกสิ่งนั้น ในขณะเดียวกันคุณเหมือนเป็นแค่คนเก่าของเก่าและปัญหาของพวกคุณที่เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เขารู้สึกว่ามันไม่สามารถแก้ได้แล้วอะ และเขาเจอคนใหม่สิ่งใหม่ที่มันตอบโจทย์ในความรู้สึกของเขาได้มากกว่า คนเราทุกคนนะคะในการที่เราคบใครสักคนน่ะ มันมีปัญหาร้อยแปดพันอย่างอยู่แล้ว ถ้าเรายังมีความรู้สึกเรายังมีความรักต่อกันน่ะมันจะมีการให้อภัยและการปรับเข้าหากันและกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ มันมีตัวตัด นั่นก็คือคำว่าตัวเลือกหรือมีช้อยอื่นเข้ามาเพื่อเปรียบเทียบ สิ่งที่เคยดีมันจะไม่ดี สิ่งที่เคยโอเคมันจะไม่โอเคอีกต่อไป ดังนั้นตอนนี้เวลานี้ คนคนนี้ที่เฉยชากับคุณเขายังเหลือความผูกพันกับคุณก็จริงค่ะ แต่ ใจของเขาอ่ะมันไม่ได้รู้สึกรักคุณเหมือนเดิมและเขา ก็เลือกในการเดินหน้าไม่ใช่เลือกในการที่จะกลับมาหาคุณณเวลานี้ ถามว่าตัวคุณควรจะรอต่อไปดีไหมล่ะ ปล่อยค่ะคุณจำเป็นจะต้องปล่อย ถ้าคุณยังจะดันทุลังในการรอเขาอยู่ คุณจะกลายเป็นแค่ตัวเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนหนึ่งเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรา หรือเขาไปเห็นคุณค่าคนอื่นมากกว่าเรา มันไม่ใช่การที่เราจะต้องไปเรียกร้องไปกระชากหัวเขาเพื่อว่าเธอมาเห็นคุณค่าฉันนะโนค่ะ ไม่เห็นคือไม่เห็นไม่สนใจก็คือไม่สนใจ ในเวลาที่ใครไม่สนใจเราคุณจำเป็นอย่างสูงมากๆที่คุณจะต้อง กลับมาโฟกัสและสนใจความรู้สึกของตัวเองมากที่สุด ถ้าคุณหยุดอยู่กับการที่เฝ้ารอและผูกความรู้สึกทั้งหมดของคุณไว้กับคนที่วันนี้เวลานี้เขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณกำลังพาชีวิตและความรู้สึกของคุณเนี่ยไปในจุดที่มันแย่ อะไรที่มันเคยดี ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้และณเวลานี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ดึงสติของตัวเองออกมาก่อนค่ะ ถ้าณเวลานี้เขาเลือกในการปล่อยเรา เราออกมาก่อนเลย แล้วเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเอง สิ่งใดที่เราทำแล้วเรามีความสุขจงทำ สิ่งใดที่ทำแล้วพัฒนาตัวเองจงทำ สิ่งใดที่ทำแล้วเรารู้สึกดีจงทำ แต่อะไรก็ตามที่เราต้องไปพยายามกอดขาขอร้อง ขอให้เขาเห็นคุณค่าของเรา พอเถอะค่ะ เขาไม่ได้เห็นน่ะ เพราะเขาเลือกมองสายตาไปที่จุดอื่น และยิ่งคุณโวยวาย คุณพยายามพูดให้ตัวเอง หรือเป็นการประชดมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ตัวคุณดูแย่ มันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ ดังนั้น ย้ำในหลาย ๆ คลิปเลยค่ะ ใครไม่รักไม่เห็นคุณค่าของเรา จงรักและเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากที่สุด อย่าผูกชีวิตและผูกคุณค่าของตัวเองไว้ให้ใครตัดสิน เพราะเมื่อไหร่ที่เขาเดินจากไป เขาอาจจะเหยียบที่หัวใจเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่หัวใจของเรามันอยู่ที่ตัวเรา เรารู้ว่าคุณค่าของเรามันอยู่จุดไหน มันจะไม่มีใครที่จะทำให้เรารู้สึกแย่ หรือถ้าแย่มันจะแย่ได้ไม่นานค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบายเพิ่มเติมค่ะ